เอาละมาถึงช่วงนี้ฮะสายต่อไปครับเป็นสายที่ต้องบอกว่าครั้งก่อนนั้นสร้างความสะพรึงกลัวให้กับเรื่องเล่าอย่างมากมายเลยทีเดียวให้เชื่อสั้นๆเลยครับว่าอาจารย์มงคลครับวันนี้จะมากับประสบการณ์ที่อาจารย์นั้นเจอมากับตัวเองเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงเรียนในกรุงเทพครับผ่านมาแล้วด้วยกัน20กว่าปี ชื่อเรื่องผีในโรงเรียนครับตอนนี้อาจารย์มงคลอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
เรื่องนี้20กว่าปีทะลุไปเลยนะที่โรงเรียนในกรุงเทพผี
ครับผม ครับ
ในโรงเรียนเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงฮะอาจารย์ครับ
ครับมันเป็นเรื่องสามเรื่องในโรงเรียนตั้งแต่ผมเรียนม.1 ถึงม.4 ผมเรียนอยู่4 ปี
อืม
นะครับผม โรงเรียนนี้ถ้าเอ่ยชื่อไปใครอยู่แถวบางแคบางหว้ารู้จักหมดแหละแต่จะไม่พูดชื่อนะครับ
อืม
เอา เรื่องแรกเลย มันจะมีการแห่ทำนองว่าเหมือนแห่งานเมื่อก่อนแห่งานบุญตามโรงเรียนหรืออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะมีแห่เทียนแล้วก็จะมีทำขบวนนักเรียนก็จะมีกิจกรรมไปเดินแห่กัน ตอนนั้นในห้องอาจารย์เขาชี้ตัวผมเลย
อืม
บอกว่าขอพูดแล้วตามอาจารย์เขานะ เขาพูดเลยเฮ้ยบอกไอ้อ้วนครับผม
เออ
พรุ่งนี้แกเป็นหัวโตได้ไหม
อืม
หัวโตที่เป็นทำหัวทำจากกระดาษบ้างทำจากเข่งอะไรบ้างเนี่ยแหละครับ
อา
ให้ใส่ไป
ครับ
ผมก็บอกได้ครับอาจารย์แล้วก็วันอาจารย์บอกว่ามาเช้าๆนะครับผม แล้วหัวที่ผมใส่อ่ะมันมีตำหนิว่าหนวดบนหัวมันหลุดมันเป็นหัวผีเสื้อหัวใหญ่ๆนี่แหละครับ
อา
ก็เลยว่าจะไปซ่อมแต่เช้าเลยแต่ ปิดไปหน่อย
ครับ
ไปถึงโรงเรียนแต่ 4:30 เลย
โอ้โฮ อ้อ
เช้าเกินไป ไปถึงเงียบสงบครับไม่มีใครมาเลยครับ
อืม
เปิดห้อง ที่นัดกันไว้ก็เปิดไม่ได้ห้องภาษาไทยไม่เปิด
ครับ
ผมไม่รู้จะไปนั่งเล่นที่ไหนเลยคิดว่างั้นเราไปตึกเรียนเราดีกว่า
อืม
ตึกเรียนผมเรียนเป็นตึกเก่าตอนนั้นอยู่ม.3 ก็เขาเรียกตึกหนึ่ง
ครับ
ตึกหนึ่งมี4 ชั้น เป็นมีทั้งตึกเป็นตัวปูนพื้นเดินก็เป็นไม้ครับผมขึ้นไปชั้นบน ห้องที่ตัวเองเรียน แล้วมุมที่เห็นน่ะถ้าจากตึกที่เรามองไปข้างนอกอ่ะมันก็คือเมรุนะครับ เป็นเมรุวัดเนี่ยแหละ
โอ้โฮครับ
แต่สมัยเด็กเรียนคือเรื่องปกตินะเราชินกันตอนเรียนหนังสือบางครั้งเขาเผาศพไปเขม่าพุ่งเข้ามาในห้องเรียนมั่งก็
อืม
มีเหมือนกัน
อืม
คือมองเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ก็นั่งเนี่ยผมนั่งอยู่หลังห้องก็นั่งไป จะเปิดไฟก็ไม่กล้ากลัวนะพานโลงก็จะด่าเอา ผมก็นั่งเงียบๆไปอยู่หลังห้องแล้ว นั่งไปนั่งมาครับมืดๆคนเดียวนะครับมันก็เริ่มคิดละ
อืม
กับเรื่องตำนานที่รุ่นพี่เล่าถึงเรื่อง <coughs> ของเด็กผู้หญิงม.ต้น ที่ชอบเดินอยู่ในตึกผมก็คิด คิดไปคิดมาแล้วก็ด่าตัวเองบอกคิดทำไมแล้ว
เออ
นั่งไปนั่งมาสายหางตามันเหลือไปเห็นว่ามันมีเด็กผู้หญิงแต่งชุดม.ต้น
อืม
ผมสั้นๆทรงจินตลาพูนลาภงั้นเลยนะเมื่อก่อนจะต้องเขาบังคับให้ตัดกันนะ
ถูก
ผมเห็นว่านั่งอยู่ผมก็หันไปดูเลยไม่เห็น ผมก็คิดอะคิดมากคิดมาก มองนาฬิกาก็จะตี 5แล้วเห็นอีกอยู่หน้าห้อง พอหันไปดูจังๆมันหาย
โอ้ย
เป็นอย่างนี้ประมาณ 4-5 รอบจนผม ไม่ไหวละลงดีกว่า
ครับ
แล้วตอนจะลงก็คือก็ต้องผ่านบันไดซึ่งมันมืดเราก็ต้องเดินวนลงมา
อืม
จะเดินต่อมันจะมีช่องของระเบียงต่ออาคาร1ไปอาคาร2แล้วก็ต่ออาคาร2อาคาร3มันจะเป็นตัว L ไปเลย
อืมอืม
เราคิดว่าถ้าเดินต่อไปไปห้องภาษาไทยดีไม่ไปนั่งหน้าห้อง คิดถึงไอ้ เด็กคนนั้นอีกอะไม่กล้า
ครับ
ตั้งใจวิ่งลงไปชั้นล่างแล้วก็เดินออกตรงสวนออกไปข้างนอกหน้าโรงอาหารเลย ครับผมกั้นใจวิ่งไป ผมก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นพิกุลพอมองกลับไป เห็นเขาเดินอยู่ตรง อาคารในชั้น2นะแวบๆ
อืมอืม
คือตอนนั้นผมคิดนะ มีเด็กนักเรียนไหนจะมาเตรียมกิจกรรมมีนางรำมีอะไรที่ต้องไปรำกันหรือเปล่า
ครับ
เจอนะยามพวกที่เขาเดินผ่านเขาถามเขาบอกไม่มีมีแต่แกคนเดียวเนี่ยที่เข้ามา
อืม
แล้วเมื่อกี้เป็นบ้าอะไรวิ่งออกมาจากข้างในอ่ะเขาบอกอ้าว บอกนะมีเด็กผู้หญิงมีอะไรบอกไม่มีมีแกคนเดียว ครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็เนี่ยเรื่องแรกจะมีแค่นี้คือ เด็กคนนี้จะมีเพื่อนผมมันแต่มันเจอกันหลายคนหลายคนก็เจอแต่ปัญหาคือเราเป็นเด็กใช่ไหมฮะมัน
อืม
ก็คุยกันไปคุยกันมาน่ะ
ครับ
มันก็เรื่องไม่ค่อยปะติดปะต่อกัน
อืม ครับ
คราวนี้ไป เรื่องผมจากตอนนี้ม.3 ผมขึ้นม.4 แล้ว
ครับ
โรงเรียนเดิมผมยังไม่ออก อาคารที่เป็นสอนวิชาวิทยาศาสตร์จะมี6ชั้น เราจะเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นบนสุด
อืม
สำหรับม.ต้นพอมาม.ปลายจะมีวิชาชีว วิทยามันจะอยู่ชั้น2ตอนเป็นเด็กตอนช่วงม.1 ม.2 ม.3 เวลาจะขึ้นไปเรียนห้องวิทยาศาสตร์นะครับเราก็จะมองห้องชีวะที่อยู่ชั้น2ทุกวันเลย
อืม
ในนั้นมีของให้ดูแล้วเราก็นะคือถึงไม่อยากมองแต่ที่สงสัยมองไปก็จะเห็นจริงๆว่ามี
ครับ
เด็กดองครับ
นี่ไงที่อยู่ในขวดใช่ไหม
โอ้ไม่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมซึ่งมันไม่ใช่แค่เด็ก
อ๋อ
มันถ้าตีความก็คือมันเป็นคุณแม่เขาเลย
โอ้โฮ
ไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีหัวคือเป็นร่างกาย
อ๋อ
แต่เป็นผู้หญิงน่าจะตัวเล็กครับดูจากถ้าความสูงน่าจะ150กว่า
คือคนจริงๆที่ถูกดองอยู่
ใช่ครับกับชุดน่าจะจำไม่ผิดน่าจะสมองกับปอดอีกมีสมองกับปอดอีกชุดหนึ่ง
โอ้โฮ อืม
ส่วนข้างล่างจะเป็นพวกสัตว์ดองที่พวกพี่ๆที่เขาเรียนมาก่อนเขาจะมาดองกันมีกุ้งมีปลาเขาก็มาดองเป็นวิชาโครงงานกัน
อืม
แล้วศพคุณแม่เนี่ยต้องใช้คำว่าศพนะครับเขาเป็น คือมันเป็นศพที่เปิดหน้าท้องตั้งแต่ช่วงคอจนถึงมดลูกด้านล่าง
อืม
เราเห็นตับไตไส้พุงแล้วก็มีเด็กนอนอยู่นั้นแต่เด็กจะยังไม่เอาหัวลงนะครับ
อืม
ดูจากอายุครรภ์คือน่าจะใกล้คลอดละ ก็เนี่ยจะอยู่ในห้องวิทยาอยู่ในห้องชีววิทยา ตอนม.4 ผมได้รับหน้าที่จากอาจารย์คือดูแลเรื่องตู้ปลาในห้องชีวะว่าผมเป็นคนดูแลสัตว์นะ
อืม
คอยเปลี่ยนน้ำคอยให้อาหาร แล้ววันหนึ่งผมกับเพื่อน <coughs> ทำเวรกันอยู่ ทำไปทำมากำลังปัดกวาดเช็ดถูผมก็อยู่หน้าโหลแก้วที่ใส่เด็กดองนี่แหละครับคุณแม่เนี่ย เพื่อนบอกเฮ้ยเขาพูดชื่อผมนะบอกไอ้ตุ้ย
อืม
มองไปดูหน่อยสิ ผมก็บอกมองทำไมรู้แล้วว่าเด็กดอง
อืม
ยังไม่ชินอีกเหรอ เพื่อนบอกดูดีๆว่ามันเปลี่ยนไป เด็กมันจะต้องอยู่ด้านข้างตัวเรา มุมเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับ
อืม
แต่ตอนหันไปอ่ะหน้าเขาหันมามองเรา
เฮ้ย
แต่มันไม่ได้ลืมตานะ หน้าเขาหันมามอง
เออ
เท่านั้นฮะ เด็กผู้ชายอายุ15-16กันตอนนั้นทิ้งไม้กวาดที่โกยไม่ถูพื้นทิ้งแล้ววิ่งลงมาออกไปห้องไปเลย
อืม
เลยเรายังพูดกันว่าเฮ้ยโชคดีนะห้องชีวะอยู่ชั้น2ถ้ามันอยู่ชั้น6เราจะวิ่งกันยังไง
ถูก
แล้วห้องชีวะข้างๆห้องชีวะจะมีห้องพักครู ผมจำได้ว่าอาจารย์เขาทำงานถึง 2:00 นะครับ แกอยู่ของแกคนเดียวนะ
อืม
ข้างๆที่นั่งแกจะมีโหลเด็กดองอีกประมาณว่าตั้งแต่อายุครรภ์1 เดือนยัน9 เดือนเลยก็อยู่ข้างหัวแกนะ
ครับ
ยังพูดหัวอาจารย์อยู่ได้เนาะ เขาก็บอกก็ไม่เป็นไรนี่ถ้าเราไม่คิดยังไงเราก็อยู่ได้เธอคิดมากเขาก็พูดแบบนี้ แต่เรื่องที่เห็นกันน่ะผมกับเพื่อนเดินกลับขึ้นไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เจ้าตัวน้อยหันหน้ากลับไปมุมเดิมครับ
อืม
เราก็พูดว่า เราพูดอะไรสงสัยพี่เขาหยอกพี่เขาหยอก ตลอดช่วงเวลาที่ผมเรียนม.4 ผมก็มีเรื่องต้องทำดีทำเวรคนเดียวด้วยครับ
ครับ
คือมันกลัวนะแต่มันต้องทำไม่งั้นก็โดนอาจารย์ว่าเอาบอกว่าเอ้ยเราเรียนชีววิทยาเรียนวิทยาศาสตร์จะเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ยังไง
อืม
ผมก็ครับครับอาจารย์ไม่เถียงครับ ก็ทำความสะอาดครับได้ยินไม่ได้ยินเสียงนะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรจากมุมที่โหลดองเขาอยู่
อืม
ไม่ฟังครับไม่หันครับไม่สนครับ คิดสั้นๆมีอะไรก็วิ่งแล้วกันเพราะมันแค่ชั้นสอง
เออเออเออ
พอจบรุ่นผมไปเนี่ยมันก็มีรุ่นอื่นเนี่ย จบผมไป10 ปีน้องชายผมไปเรียนที่นี่ผมก็ถามว่าเห็นไหมบอกเห็นอยู่ยังอยู่เด็กดองยังอยู่เหมือนเดิมบอก ครับเรื่องนี้ก็เนี่ยสั้นๆแค่นี้เรื่องเด็กตำนานเด็กดองบางคนอาจจะเจอยิ่งกว่าผมนะผมเจอแค่หันผมก็วิ่งแล้วตอนนั้นนะ
ครับอันนี้ถือว่าเป็น part ที่2ใช่ไหมครับช่วงม.4
แต่ ครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยเรื่องที่สาม เรื่องอันเนี้ยน่ากลัวเพราะมันมีเพื่อนผมที่เขาทำช่วยผมทำหัวโขนเนี่ยตอนนี้เขาก็ไปนอนแล้ว
อาๆ
เขาเจอก่อนผมเขาเจอตอนม.2 แต่ผมน่ะเจอตอนม.4
ครับ
และหลังจากเรียนจบกันจนผมไปเรียนอาชีวะแล้วเขาก็กลับขึ้นภาคเหนือไปจนเรามาเนี่ยมาทำงานด้วยกันเนี่ย
อืม
มาเล่าคุยบอกเจอเหมือนกันเหรอแต่เจอคนละช่วง กำแพงโรงเรียนจะมีความสูงราวๆ3 เมตร
ครับ
แล้วตามเรียนจะมีอะไรจะมีสแตนเชียร์หรืออัฒจันทร์ที่มันทำจากเหล็กแล้วก็ยกได้นะครับช่วยกันยกนะ
อา อืม
มันมีอยู่4 ชั้นความสูงก็เท่ากำแพงพอดี ผมกับเพื่อนๆเตรียมว่าจะมีกีฬาสีแล้วก็เตรียมไว้เอามาพิงกำแพงมาทำความสะอาดเตรียมกัน มีเด็กผู้หญิงอายุดูจากร่างกายน่าจะ5 ขวบโผล่มาตรงกำแพงครับ
อืม
จากนอกรั้วโรงเรียนแล้วบอกว่าพี่หนูหิว มีอะไรให้กินไหม
ครับ
เราก็บอกว่า จะกินอะไรอ่ะพี่ไม่ได้ซื้ออะไรเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ให้เงินไปหนูไปซื้อกินเอาได้ไหม
อืม
เด็กก็บอกว่าได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
คุณตั้มคิดครับว่าเรากำแพงสูง3 เมตรเรายื่นให้ไม่ถึงน้องหรอก
ถูก
ผมกับเพื่อนก็เลยขึ้นอัฒจันทร์ขึ้นไปถึงขั้นที่4คือชั้นที่4ที่นั่งข้างบนน่ะแล้วก็ยื่นเงินให้เด็ก
อืม
เด็กเขาก็รับเงินแล้วเขาสวัสดีแล้วเขาหันหลังไป แล้วเราก็ค่อยๆไต่ลงมาแล้วก็พูดเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เด็กตัวนิดเดียวโผล่จากกำแพงได้ไงอ่ะ
เออ
ผมก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยฝั่งกำแพงตรงนั้นมันจุดตรงร้านค้าที่เป็นนั่งไงเป็นกองถังขยะกับ ไอ้ที่ท้ายรถขยะที่เขาจะมาเอาทุกอาทิตย์น่ะเด็กมันปีนหรือเปล่า
อืม อืม
ผมพูดแบบนี้เขามายกเด็กมันปีนถังขยะอะไรขึ้นมาหรือเปล่า แต่เพื่อนบอกใช่หรือถังขยะมันจะถึง3 เมตรได้ยังไง
อ้อ
สุดท้ายฮะ ปีนขึ้นสแตนเชียร์ไปดูอีกรอบ สงสัยเด็ก คุณตั้มเคยเห็นห่านไหมครับ
อะไรนะห่าน
เคยเห็นห่านไหมครับ
ห่านที่เหมือนเป็ดอะเหรอ
ใช่ครับ
อ้อ
เด็กหญิงคนนั้น ตัวก็ประมาณเอวเราเนี่ยนะครับสำหรับเด็ก5 ขวบนะครับ
ครับ
แต่คอเขายาวเป็นห่านเลย
ว้าย
เท่ากับระดับกำแพง
บ้า
ครับ
<chuckles> โอ้โฮ
แล้วลานวัดน่ะนี่ผมนั่งผมยังกลัวเลย เพราะว่าตรงลานวัดจุดนั้นจะเป็นจุดที่วันตลาดนัดน่ะตลาดนัดจะใหญ่มาก และเด็กก็วิ่งดองดองดองไปตรงลานวัดแล้วก็คือกับเพื่อน3 คนบอกโอ้โหคือโอ้โห แล้วตอนนั้นช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งมันมืดแล้ว
อืม
วันนั้นคือไม่มีตลาดมันจะโล่ง รถเมล์สายในก็ยังไม่มาจอด เด็กมันวิ่งดองดองไปสักพักเหมือนเขาจะรู้ว่าเรามองเขาอะ
อืมๆ
ห่านครับ ห่านเวลามันเดินไปมันสามารถหันหัวกลับมาหาเราได้ หรือนกกระจอกเทศก็ได้
อืม อืม
คอเขาก็บิดหันกลับมาผมกับเพื่อน3 คนทิ้งตัวโดยอัศจรรย์เลย
ครับ
กับคำพูดสั้นๆเราจะกลับบ้านกันยังไง
อืม
ผมก็เลยบอกว่าฉันกลับไม่ยากฉันกลับสายในก็ได้หรือไม่ก็ ข้ามสะพานข้ามคลองหน้าโรงเรียนเดินออกไปที่เรียกรถเมล์ข้างนอก เมื่อก่อนปัจจุบันเป็นซีคอนเนาะเมื่อก่อนเป็นฟิวเจอร์
อืม
เขาบอกให้นั่งรถเมล์ผ่านฟิวเจอร์ถึงตลาดบางแคแต่สบายแล้วแต่เพื่อนคนบอกพวกแกสบายแต่ฉันต้องเดินผ่านวัดกลับบ้านนะ
นี่ไง
แล้วคนแถวนั้นนะจากโรงเรียนไปลานวัดเพื่อจะไปทางด้านหลังเขาก็จะเดินผ่านวัดกัน ครับผมผ่านวัดก็อย่างที่พูดนะอย่างคิดตามไปเลยผ่านเมรุแน่นอน
อืม
ผ่านศาลาผ่านซ้ายผ่านขวาผ่านคลองแล้วก็ผ่านถึงสะพานมันเป็นทางสะดวก แต่ถ้าจะไม่ผ่านก็ออกจากโรงเรียนแล้วเลี้ยวขวาเดินไปตามทางวนไปเรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายก็เลยเพื่อนอีกคนที่เขาต้องกลับบ้านสายนอกทางเดียวเขาก็ออกไปเขาไปขึ้นรถเมล์ผมก็เดินไปส่งเพื่อนครับ
อืม
ผมก็เดินไปส่งเพื่อนหลังตรงชุมชนหลังวัดแต่มันเมื่อก่อนจะเป็นสวนเลย แล้วคุณตั้มพี่นะเมื่อก่อนผมไม่รู้ผมตอนเป็นเด็กผมทำได้ยังไงอะนะ บางทีเลิกเรียนเรา แทนจะขึ้นรถเมล์กลับบ้านดันอยากเดินกลับบ้านครับ
อืม
มันก็ต้องเดินผ่านวัดผ่านเมรุนี่แหละ
ครับ
และสะพานที่ข้ามเราจะขึ้นสะพานและข้ามฝั่งหรือจะลอดใต้สะพานเล็กไงตอนเด็กสนุกนะลอดใต้มีทางเล็กๆเป็นกระดานไม้ลอดใต้สะพาน ตอนนี้ยังมาคิด ทำไปเพื่ออะไร เมื่อก่อนทางสายเนี้ย มันเป็นสวนเป็นอะไรปัจจุบันก็สวนซ้ายสวนซ้ายสวนขวาเหมือนเดิม
อืม
มันแล้วมันก็เป็นทางสายเดียวกับที่ผมเล่าครั้งที่แล้วได้ว่าแท็กซี่ที่ผมนั่งกลับบ้านด้วยแหละครับ
ครับ
มันทางสายเดียวกัน
อ๋อ
คือตอนเป็นเด็กมันนองว่าเรียนเสร็จอะไรเสร็จเบื่อก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินเล่นเนี่ย
อืม
พอมาตอนนี้ผมคงไม่เดินนะฮะจากโรงเรียนกลับบ้าน2 ทุ่มเนี่ย
ครับ
ครับเรื่องก็มีนะฮะ3 เรื่องสั้นๆนะตอนเรียนมัธยมเนี่ยครับ
อืม <clears throat> ครับโอ้โฮเรียกได้ว่าเอาตามตรงนะเพราะว่าชื่อเรื่องเนี่ย ฟังดูครั้งแรกเนี่ยนะครับผีในโรงเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไรผมขอเปลี่ยนชื่อได้ไหม เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันมี3เรื่องย่อยผมให้ชื่อแบบเหมือนในหนังเลยผี3บาทนี่แต่อืม
ครับ แล้ว ที่ผมบอกว่าเพื่อนผมเมื่อกี้เขาเล่าเรื่องเด็กผู้หญิงคอยาวเนี่ย
เออ
ผมก็ถามนะว่าเห็นตรงไหน นะผมก็ถามว่าเห็นตรงไหนอ่ะ เขาก็บอกว่าตรงจุดศาลาคือเด็กมัน ก็จริงครับอันนี้คือความทะเลถลายของพวกเราเองนะครับ เรียนเลิกเรียนให้จะกลับบ้านไปนั่งเล่นกันในวัด
อืมๆ
แล้วพวกเขาเป็นกลุ่มเด็กผู้หญิงก็มานั่งเล่นกันแล้วบอกว่ามันตรงแถว แถวหน้าเมรุมันจะมีเป็นชิงช้าให้เล่น มันน่าเล่นตรงไหนมีชิงช้าให้โยกเล่นกันหน้าเมรุนะฮะ
เออถูก
เขาก็ไปนั่งเล่นกันแล้วข้างๆไม่หาว่าวัดนี้มีโกดังเก็บศพไหมมีแต่โกดังเป็นแค่ชั้นเดียว
อืม
เปิดไปก็มีช่องแค่3 ช่องกับรถมหายานาคแค่นั้นนะฮะ
ครับ
ผมยังเคยโผล่เข้าไปผมเห็นผมโผล่เข้าผมยังเคยโผล่เข้าไปดูแต่ผมเห็นคนนอนผมก็วิ่งออกแล้ว
เออ
เขามาค้างศพไว้
อืม
แต่ตอนนั้นคือเห็นแล้วก็วิ่งออกแต่เพื่อนๆบอกเห็นเด็กผู้หญิงเนี่ย บอกผมก็เลยถามคอยาวไหม ผมเลยถามตรงๆคอยาวไหมถามจริงๆเขาพูดสั้นๆนะว่าคอมันไม่ยาวตอนแรกที่เห็นน่ะ
เออๆ
เขาบอกอ้าวไม่ยาวเหรอแต่หลังจากนั้นน่ะมันยาว
โอ้โฮ
แล้วบอกแล้วเป็นไงอ่ะพูดเหมือนกันเลยตอนมันคอยืดคืออยู่ไกลก็เห็นว่าคอมันยืดแล้วก็พูดว่าพี่หนูกินขนมด้วยได้ไหม
อ๋อ
แล้วอารมณ์เด็กม.2 คือผมถามเป็นไงทิ้งหมดเลยดิบอกใช่ขนมที่ซื้อจากตลาดนัดทิ้งหมดเลย แล้วก็วิ่งกลับมาที่ตลาดนัดกัน นี่คือ
อืม
ข้อเสียของการว่าเลิกเรียนแล้วไม่รีบกลับบ้าน
ครับนี่จำไว้เลยนะฮะแต่ว่าทีนี้ย้อนกลับไปในส่วนของเรื่องเล่าสักนิดหนึ่งอาจารย์
ครับผม จ๋า
เพราะว่าใน
ครับ
part แรกเนี่ยที่อาจารย์เล่าให้ฟังตอนนั้นอยู่ม3เนี่ย <coughs> แล้วก็ไปทำกิจกรรมของโรงเรียนด้วยความที่อาจจะตื่นไวเนี่ยไปถึงโรงเรียนตี
ครับผม ครับ
4แล้วอาจารย์เล่าให้ฟังว่า มันจะมีตำนานของเด็กผู้หญิงที่เขาคอยอยู่ที่ตึกเรียนแห่งเนี้ยตำนานของเด็กผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
อาจารย์พอจะทราบไหมว่าทำไมเขาถึงต้องมาสิงสู่อยู่ในตึกเรียนตรงนี้ถึงได้เป็นตำนานขึ้นมา
เอาพูดนี้ตอนผมนั่งอยู่ขณะว่าในห้องมีพระผมจะนั่งขนลุกนะ
เหรอ
ยอมรับว่ามันเป็นเรื่อง อันนี้มันพัวพันถึงความฝันนะ
อืม
ทุกวันนี้ผมยังฝันถึงตึกเรียนคือมันเป็นความทรงจำเก่าแล้วนะเราก็จะฝัน
ครับ
ถึงตึกเรียนแล้วก็จะเห็นเด็กผู้หญิงไม่ได้เดินอยู่
อืม
แต่ก็แค่เดินผ่านแล้วผมก็เปลี่ยนเรื่องไปซื้อของไปนั่นนี่ไปในฝันไปเรื่อยแต่ฝันทุกครั้งเมื่อเริ่มหลับมันจะจุดมันจะมักจะฝันถึงที่นี่บ่อย
อืม
คงจะเรื่องความผูกพันด้วย เราไม่รู้ที่มาจริงๆครับว่าเด็กคนนี้เป็นใคร
อืม
ถ้าใช้ก็ไม่รู้ที่มา แล้วผมถามว่าเพื่อนเพื่อนผมเคยเจอเขาเจอกลางวัน เขาผ่านมาเหมือนคนนะ
ครับ
เท่าที่ผมถามเพื่อนบอกที่เพื่อนเล่าว่าเหมือนคนเขาบอกอะไรเขาบอกมาปกติมาเหมือนคน ว่าทำไมเดินเข้ามาในห้องเลยมานั่งโต๊ะหน้าที่เขาคิดนะโต๊ะแต่ละโต๊ะน่ะมันจะมีนักเรียนประจำโต๊ะอยู่แล้ว เราก็คิดเอ๊ะเพื่อนต่างห้องหรือเปล่าเขามานั่งเล่นด้วย
อืม
ก็คุยอะไรต่อหันกลับมาหายไปละ
นี่ไง
คือจะปรากฏกลางวันแสกๆว่าเดินเข้ามานั่งพอเราไม่ได้มองเขาไม่ได้สังเกตเขาพอหันกลับไปเขาจะหาย
ครับ
กระผมก็จะเป็นรูปนี้ตลอด
อืม นะครับ
ครับผม ว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยทุกคนจะเจอเหมือนกัน
ครับ
แล้วอาคารหนึ่งเนี่ยมันเป็นอาคารเก่า
อืม
เป็นอาคารเก่าตั้งแต่สมัย ก่อนผมเกิดอีก
ครับ
เท่าที่ผมจำได้ช่วงนั้นประมาณว่าช่วงม.4 โรงเรียนน่าจะอายุโรงเรียนน่าจะใกล้100 ปีละ
อืม
ถ้าปัจจุบันก็100 กว่าปี
อืม
ไม่รวมวัดที่ว่าวัดต้องเก่ากว่าโรงเรียนแน่นอน
ครับ โอ้โฮ
เป็นประมาณนี้นะครับผมว่าส่วนใหญ่
ครับ
เรื่องผีในโรงเรียนตอนเป็นเด็กคือมันคนนั้นก็เจอคนนี้ก็เจอบางคนก็โกหกแล้วบ้างบางคนก็เล่าตามกันมามั่งครับ
เออ ครับ แต่ว่าที่มันเกิดขึ้นจริงอะอาจารย์ก็คือช่วง part ที่2ที่อาจารย์เล่าให้ฟังตอนอยู่ม.4 เรื่องของ ตึกวิทยาศาสตร์เนี่ยปกติเวลาผมเรียนมัธยมเนี่ยผมก็ถ้ามีห้องวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเป็นพวกหุ่นกะโหลกเขาเรียกว่า
ครับ
Anatomy อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่คืออาจารย์
อ๋อครับ
ตึกที่อาจารย์อยู่เนี่ยในส่วนของ วิทยาศาสตร์เนี่ยชั้นชีววิทยาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเฮ้ยเขาถึงกับเอาหุ่นของผู้หญิงที่เป็นศพจริงๆดองอยู่ในนั้นเลยจริงๆเหรอครับ
มีครับผมถามน้องชายผมตอนเขาไปเรียนบอกก็ยังอยู่
เออ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ อยู่ไหม
น้องผมเรียนจบมา10 ปีก็ยังอยู่นะตอนเข้าไปศิษย์เก่าตอนที่ไป
อา
ประชุมศิษย์เก่าตอนนั้นก็ยังอยู่
โอ้โฮน่ากลัว
ครับมันเป็นของรุ่นเก่าๆเขาทำเอาไว้
อืมๆๆๆ
ครับผมแล้วก็ผมจะบอกว่าชั้นล่างจะมีพวกซากสัตว์ที่พวกรุ่นพี่รุ่นก่อนผมเขาดองเอาไว้
ครับอือฮึ
ข้างบนที่ผมจำได้เลยนะว่ามีอะไรมีโครงกระดูกหมาซึ่งสุนัขเนี่ย มันเหลือแต่หัวกับซี่โครงไม่กี่ซี่แล้ว
อืม
เพราะมันหล่นบ่อย
อืม
แล้วก็ที่จำได้ก็อะไรปอดสมองน่าจะปอดหรือสมองเนี่ยอีกตู้หนึ่ง
โอ้โฮ
ส่วนอันนี้ก็คือ ศพตีว่าร่างผู้หญิงเนี่ยนะครับ ร่างคุณแม่กับลูก ที่เขาวางเคียงกันไว้
อืม
คือผมเชื่อว่าถ้าใครฟังและเรียนอยู่ถ้าคิดออกนะถ้าเคยเรียนที่นี่ห้องชีวะที่เนี่ยจะรู้กันอยู่แถวๆนี้แหละแถวบางแคบางหว่าเนี่ย
ครับ อืม ครับๆอืม
ปัจจุบันไม่รู้ว่ายังอยู่ไหม
ครับ
ครับผมเมื่อก่อนคืออยู่
อืม อือฮึๆ